ครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัดเกมมานานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาอัดเกมนะครับ วันนี้พบกับเกมใหม่กันมากนะครับ PewDiePie Tuber Simulator นะครับ แต่เกม Endless Forest อะไรนั่นนะครับ พอดีเซิร์ฟอื่นมันปิดตัวลงผมเลยเข้าเล่นไปเข้าไปอัปเดตไม่ได้นะครับ เลยขี้เกียจใช้ VPN เลยลบทิ้งแม่งเลยนะครับ นี่นะครับ PewDiePie นี่คือบ้านของผมนะครับ ได้โล่มา3อันนะครับ โล่เงินโล่ทองแล้วก็โล่เพชรนะครับ ผมมี clan แล้วนะครับ
หมาป่า
Network ก็คือ clan นั่นเองนะครับ นี่นะครับ clan
โอ้
ผมเลเวล52นะครับ นะ ก็ถ้าใครเล่นก็สามารถ add เพื่อนมาได้นะครับ ชื่อของผมนะครับ เดี๋ยว ให้ดูชื่อนะครับ นี่นะครับ MRTOMTEAMM นะครับ TEAM นะครับ
เตอร์ท็อป
อันนี้ครับก็จะเป็นอีเวนต์พวก Pirate Pack Ninja Pack นะครับ
หมา
450 แบงค์นะครับ ผมมีอยู่200 แบงค์ วันนี้ครับเราจะมาลอง ผมมีเงินอยู่ CB นะครับ วิดีโอยังไม่เริ่มอัดเลยนะครับ เดี๋ยวอัพแป๊บ
โชว์ไหมเอาไว้
วันนี้ครับเราจะไปสำรวจห้องกันก่อนนะครับ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหน
แป๊บหนึ่งนะครับเน็ตไม่ค่อยเร็ว
เนี่ย มาตามเนี่ย กูโดนมาหามึงไม่เห็นเนาะ
นี่นะครับ นี่ก็คือห้องของคุณยูส42นะครับ
ไอ้ท็อป
เมื่อกี้เด็กไม่ดีนะครับ
หัวหน้าครับ ผมต้องคุณเป็น
อันนี้ก็คือเขาจะจัดแบบ แยกส่วนนะครับ มีหน้ากากมีอะไรครับ ก็ ใช้ได้ครับ กดหัวใจไป ได้เงินด้วยนะครับ พอดีมีแคน ถ้ามาดูแล้วจะได้เงินนิดหน่อย ได้ 50% จัดสั้นๆสัก5นาที6 นาทีพอนะครับ
บามกูบอกเรื่องไหน
ห้องนี้ก็ บวกเขาเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ
บอกไม่ไงมึงอ่ะ
yes มีเงินมีพิซซ่านะครับ มีกล้องวงจรปิด แสน subscribe นะครับ
กู พ่อเนี่ยเสีย
กดต่อไป รถขนบ้านได้นะครับ โอ้โห ยังเจ๋ง ห้องนี้ก็จะมีผู้หญิงดูทีวีนะครับ กับผู้หญิงอัดเกมอยู่นะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ นกอินทรีจะเป็นโจรสลัดนะครับ นี่คืออีเวนต์อัปเดตครับ เดี๋ยวออกไปดูกันก่อนนะครับ ซึ่งผมประกวดห้องไปแล้วนะครับ
กระโดด
นี่นะครับ ผมประกวดไปแล้ว yes เป็นอีเวนต์นะครับ นี่คือเพื่อนผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลยครับ นี่คือเพื่อนของผมเองนะครับ นะ ใครจะ add ก็ add มาได้เลยนะครับ นะ
เป็นเรื่องไม่น่าติด
วันนี้ครับผมจะไปดูบ้านของคุณสมอสกันก่อนนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เขาเลเวล 27 นะครับ บ้านจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ บ้านเขาคนเยอะนะครับเนี่ย มี sex toy นะครับ
เย้ เย้ว้าวว้าว
มีผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่นะครับ อยู่หน้าโต๊ะคอมสงสัยเขาจะชอบนะครับ มีแกะนะครับ โอ้โห มีแมว มีหมี มีถังนะครับ โอ้โห นี่คือจอยเกมนะครับผม โอ้โห เป็นโต๊ะอาหารนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ตึ๊ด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 
แป๊บ
ร้องแรงนี้นะ
เมื่อกี้ยุ่งนิดหน่อยนะครับ มาต่อครับ อันนี้เป็นของใหม่ครับสำหรับเลเวล 52 นะครับ จะเป็นล็อกเกอร์เป็นขวดโค้กนะครับ
อะไรนะครับ
ซื้อขวดโค้กนะครับ มาวางครับ บนทอง ซึ่งของก็เดี๋ยวแต่ก่อนจะรอ 30 วันนะครับ
ยังไม่สิลึกแน่สิลึกปาม
รอเป็นเดือนนะครับ ถ้าของสูงๆ
นี่มันกะจักน้อยแล้วนั่น
อันนี้รอแค่1วันนะครับ ซึ่งลดมาเยอะมาก ซื้อชิชชู่นะครับ วางไว้เฉยครับ เดี๋ยวผมก็เก็บนะครับ ซื้อไม้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอัพเวลนะครับ ประตูนี้ผมก็ซื้อมาแล้วครับ ไว้ตรงนี้แม่งเลยนะครับ ผมมีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ
รู้ว่าของว่าชาร์จกับอย่าง
นี่ครับ เดี๋ยวรอนกมาก่อนนะครับ
บอกว่ามีชาร์จกับคอม
นกน่าจะไม่มานะครับ
ชาร์จแบบเป็นสายปัก
ปักเกิลมีการอัปเดตในการปรับได้นะครับ
เราก็ใช้อันนั้นนำ
ใช้ในการเล่น 200 ล้านนะครับ ถ้าปรับสูงสุด
ใส่
นี่นะครับ ลดลงมาโคตรเยอะนะครับ
แต่ของพี่ป๋อง
รอ1วันกลายเป็นรอแค่11ชั่วโมง 10 ชั่วโมงครับ
ว่า คันคือ
แต่แพงนะครับ
รถเหยียบว่าเป็นหยังทุบว่าเป็นหยังว่าปอทุบ
คุณสังเกตผมจะมีบัฟพลังนะครับ นี่ครับได้มาจาก
รถแมคโครเหยียบเป็นหยังบ่
Bubble Power นะครับ เพิ่มทุกอย่าง1นะครับ ซึ่งของที่ผมจะรอ1วันเนี่ย ไม่ต้องรอนะครับ เพียง1นาทีก็เสร็จนะครับ แต่ต้องใช้เงินนะครับ ใช้เงินประมาณเกือบ 1,000 ล้านเลยนะครับ ถ้าจะเล่น ถ้าไม่ลง3นี่ ยาก
แบบบ้านเฮาข้อนี่มัน
ลดอีกนิดหน่อยครับ 100 ล้านพอครับ ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับ จะบอกให้
เอาใหม่
เรียบร้อย เห็นไหมครับ ผมนี่อัพเวลไวเพราะมีเงินนะครับ นี่นะครับก็เอาเก็บนะครับ ลกนะครับ โค้กเอาวางไว้ก่อนครับนี่ครับผมก็จะมี ของนะครับ เป็นแว่นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ตัวกู
มาต่อครับวันนี้ มันจะมีนะครับคุณจะเห็นมันจะเป็นผงสีรุ้งนะครับสามารถเอาไปปั่นได้นะครับผมจะลองปั่นมาพวกของแมปเบบอลนะครับ ลองปั่นของเลเวล10ดูนะครับเดี๋ยวปั่นของที่มีหลายๆอย่างก่อนนะครับ เช่นตู้นี้ครับสามารถปั่นได้นะครับ กดไปตรงผงนะครับแล้วกดโอเคนะครับแล้วกดตรงนี้ครับมันจะปั่นให้ทันทีนะครับ
แสนบ้านเฮาคือสิแม่นหยัง
มันจะปั่นได้นะครับและคุณสามารถเอาไปซื้อนี่ครับเป็นผงได้ครับเป็นพวก บล็อกนี่ครับบล็อก Stardust อะไรก็ไม่รู้ ลองซื้อมาแล้วครับเอาวางพิซซ่าแล้วก็เอามาวางหัวกะโหลกนะครับ แป๊บหนึ่งครับนี่อินซีนินจานะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดู เพื่อนอีกสักคนอีกสักห้องนี่ครับเป็นคน clan ของผม มาดูคนที่เลเวลเยอะๆนะครับ
มีต้มปลาแบบไหนว่ากินต้มปลา
ก็จะดูคนนี้นะครับที่
กินต้มปลาเนาะมื้อนี้ ปลากินบ่
นี่ครับก็จะดูห้องคนเลเวล47 นะครับ
กินเยอะ
ต้มปลาเนาะ เพิ่มก็ต้องกิน
บ่กินบ่ได้มีอย่างเดียว
บ่มีแนวอื่น
รอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังโหลดอยู่
ไม่ได้เอาของฟรี
มีแต่ปลาเด้อเพิ่นปลานิลเด้ปลาช่อนเด้
โอ้ ห้องเขาจะเป็นแนว
ปลาช่อนเด้อ
ดีดนี่นะครับ
ใครบ่กินก็แล้วแต่
มีคอมมีโลกค้าน1 ล้านนะครับ
ผู้ใดบ่กินมื้อนี้กินมาม่า
สวัสดีครับผมขอลาไปก่อนนะครับ จบคลิปนะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับ
กินมา
สวัสดีครับ